สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคน พบกับคุณครูโจในวิชาสังคมศึกษาค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูมีคลิปเรื่อง มงคล สามสิบแปด มาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจดู แล้วนักเรียนจะเข้าใจความหมายของมงคล สามสิบแปด นะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปดูหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องๆ ได้ทบทวนบทเรียนกันไปบ้างหรือเปล่าครับ เมื่อครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องการทำจิตใจให้บริสุทธิ์กันไปแล้ว ซึ่งการทำจิตใจให้บริสุทธิ์นั้น คือการทำจิตให้ผ่องใส จิตที่คิดในสิ่งที่ดีครับ และในวันนี้เรามารู้จักเรื่องมงคล สามสิบแปด บ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
น้องๆครับ อีกหนึ่งหลักธรรมในการทำความดีที่เราจะเรียนกันวันนี้ นั่นก็คือมงคลสามสิบแปด มงคลสามสิบแปดคือข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสุข ความเจริญแก่ตัวเรา มีสามสิบแปดประการ แต่อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ ในครั้งนี้เราจะได้เรียนเพียงสามประการก่อน จะเป็นอะไรนั้น เราไปดูกันเลยครับที่บ้านของพลอย พลอยเห็นคุณพ่อรดน้ำต้นไม้อยู่ จึงเดินเข้าไปหาพ่อ
พลอยทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอลูก
ค่ะคุณพ่อ พอดีหนูทำการบ้านเสร็จแล้ว เห็นคุณพ่อรดน้ำต้นไม้อยู่ เลยมาช่วยค่ะ
พลอยนี่น่ารักจริงๆเลยนะลูก รดน้ำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราช่วยกันเก็บผักไปให้แม่ทำกับข้าวกันดีกว่านะลูก
ค่ะคุณพ่อ
เก็บผักมาเยอะเลยนะสองคนพ่อลูก พลอย เอาผักไปล้างก่อนนะลูก เดี๋ยวแม่จะผัดผักให้กิน
หนูล้างมาแล้วค่ะ
ยังไม่สะอาดเลยนะลูก เห็นคราบดินที่ติดใบไหมคะ ไปล้างอีกครั้งให้สะอาดสะอาดนะลูก
ได้ค่ะคุณแม่
น้องๆครับ จากตัวอย่างของน้องพลอยแล้ว แสดงให้เห็นถึงมงคล สามสิบแปด ดังนี้คือ การทำตัวดี คือการปฏิบัติตัวเป็นคนดี ดังตัวอย่าง พลอยช่วยเหลือพ่อแม่ ว่าง่ายและตั้งใจเรียน โดยมีความรับผิดชอบ ทำการบ้านของตัวเองให้เสร็จ นอกจากนี้ การปฏิบัติตัวเป็นคนดี ยังทำได้โดย เป็นคนมีระเบียบวินัยมีความสามัคคี ไม่ทะเลาะเบาะแว้ง และทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
ว่านอนสอนง่าย คือ การเคารพเชื่อฟังพ่อแม่และผู้ใหญ่ เช่น พลอยที่เชื่อฟังพ่อแม่ไปล้างผักอีกครั้งตามที่แม่บอก นอกจากนี้แล้ว น้องๆต้องไม่ดื้อรั้นหรือเกเร ยอมรับและปฏิบัติตามคำสั่งสอน รับใช้พ่อแม่ คือ การช่วยเหลือพ่อแม่ในเรื่องงานต่างๆ เช่น การช่วยทำงานบ้าน ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและแบ่งเบาภาระของท่าน เช่น การที่พลอยช่วยเหลือพ่อโดยการช่วยพ่อรดน้ำต้นไม้เป็นต้นครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับน้องๆ หลักธรรมสามข้อของมงคลสามสิบแปด ทำตัวดี ว่านอนสอนง่าย ช่วยเหลือพ่อแม่ ถ้าเช่นนั้นเรามาเล่นเกมวิ่งแข่งกันดีกว่า
เป็นอย่างไรบ้างครับน้องๆ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทวนเรื่องมงคลสามสิบแปดกันอีกครั้งนะครับ มงคลสามสิบแปดคือข้อปฏิบัติที่ทำให้เกิดความสุขความเจริญแก่ตนเองและครอบครัว การทำตัวดีคือการปฏิบัติตัวเป็นคนดีตั้งใจเรียน การว่าง่ายคือการเคารพเชื่อฟังพ่อแม่และผู้ใหญ่ เช่นไม่ดื้อรั้นหรือเกเร ยอมรับและปฏิบัติตามคำสั่งสอน การรับใช้พ่อแม่คือ การช่วยเหลือพ่อแม่ในเรื่องงานต่างๆ เช่น การช่วยทำงานบ้าน ช่วยเลี้ยงน้อง เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูและแบ่งเบาภาระของท่าน ไม่ยากเลยนะครับ น้องๆก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติตาม เพื่อให้เกิดความสุขกับตนเองและในครอบครัวนะครับ
เป็นยังไงบ้างล่ะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องมงคลสามสิบแปด
เด็กๆเข้าใจความหมายของมงคล สามสิบแปด ไหมคะ คุณครูคิดว่าถ้าเด็กๆตั้งใจฟัง เข้าใจแน่นอนค่ะ วันนี้คุณครูมีใบงานให้ทำด้วยนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ ให้ย้อนกลับไปดูคลิปได้อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วมาทำใบงานให้ถูกต้อง ตอบคำถามให้ถูกต้อง เมื่อทำใบงานเสร็จแล้ว ให้นักเรียนส่งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะตรวจให้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ